สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่อีกมุมหนึ่งของถิ่นหมุนนะคะ ที่ย่าอบมานะคะ มารอนายนะคะ โน้นก็เป็นรถรางนะคะ แล้วก็มีทางให้คนวิ่งให้จักรยานปั่นจักรยานกันนะคะ เราก็ดูวิวนะคะ เนี่ยครั้งแรกที่ออกมานะ ก็ขอถ่ายรูปของรถรางนะคะ รถรางนะคะ หรือเฮงถีดนะฮ่องกงเรียกเฮงถีดนะคะ ก็ขอถ่ายรูปอัดวิดีโอหน่อยนะคะ รูปวิวนะคะ เราไม่ให้เห็นคนเนาะ สวยนะถิ่นหมุนก็สวยนะ นี่นะคะ นี่คือสถานีรถไฟนะคะ สถานีรถไฟนะคะ เรานั่งสายยาวมาเลยนะคะ เนี่ยนี่สถานีรถไฟนะคะ เนี่ยวิวก็สวยนะ ครั้งแรกที่เรามานะนี่นะ เรารอน้องนะคะ รถรางนะคะ เราก็รอรถราง รถรางก็ยังไม่มาเลยนะ อยากจะได้ภาพนะคะ เดี๋ยวเรารอรถรางมาก่อนนะคะ โอ้รถรางมาแล้วนะคะนู่นนะคะ รถรางมาแล้วเด้อนะคะนู่นนะคะ มันมีแค่สามสองไอ้นั่นเองนะคะ ไม่ยาวนะคะสองตู้สองรางประมาณนี้นะคะกำลังมานะคะ นี่วิวสวยมากเลยนะคะ เนี่ยมุมนี่นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ไปเด้อนะคะ มาคนเดียวแบบรู้เรื่องรู้ราวนะครั้งแรกที่เรามานะ เรามาตามรถไฟฟ้านะคะ ทุกท่านนะ มาแล้วนะคะ รถรางนะคะ มีสองตู้นะคะ เนี่ยเขาก็รอนะ ประชาชนมารอตรงนี้เนาะเราก็รอรถน้องนะคะมารับนะ เนี่ยนะคะ คือรถรางนะคะ อันนี้ก็เป็นเขาปั่นจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานนะคะวิวสวยมากเลยนะคะ ทุกท่านรถก็จะออกแล้วนะคะ ทุกท่านนะรถออกแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ นะคะทุกท่านนะก็ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้เด้อนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้เป็นม้าแมวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ